เอ๊ะ อ๋อ
โอเค สวัสดีครับ บุญยประดิษฐ์นักคิดแห่งมหานคร กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านพวกเรามาจากโรงเรียนวัดบุญยประดิษฐ์สำนักงานเขตบางแคกรุงเทพมหานครฟิโบนัชชีสร้างสรรค์ธรรมชาติที่สวยงาม ดิฉันเด็กหญิงทิพประภาขำดำเป็นนักสำรวจดอกไม้ค่ะ
ภาพวาดสิ่งปลูกสร้างสมบูรณ์ได้ด้วยฟิโบนัชชีกับผมเด็กชายวิรพัฒน์จันเพชรเป็นนักสำรวจภาพวาดครับ
สัดส่วนสรีระมนุษย์ล้วนค้นพบโดยฟิโบนัชชีผมเด็กชายคณิตศรเป็นนินเป็นนักสำรวจสัดส่วนมนุษย์ครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ที่มีชื่อว่า นักสำรวจฟิโบนัชชีขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องจากในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นม.1 หน่วยการเรียนที่ 2 อัตราส่วนและร้อยละ คุณครูประจำวิชาได้มีการพูดถึงอัตราส่วนทองคำและลำดับฟิโบนัชชีพวกเราเกิดความสนใจจึงได้ไปถามคุณครูเพิ่มเติม คุณครูจึงเชิญชวนพวกเรามาให้ความรู้ในเรื่องอัตราส่วนทองคำและลำดับฟิโบนัชชีพวกเราจึงได้เริ่มค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมจนพบว่าตั้งแต่ระดับเซลล์เล็กๆ ไปจนถึงขนาดที่เรื่องของกาแล็กซี่ล้วนแต่เป็นฟิโบนัชชีทั้งหมดเลยครับ
ฟิโบนัชชีมีความสำคัญทั้งในด้านทฤษฎีและการประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆ โดยเฉพาะในคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และศิลปะ ฟิโบนัชชีถูกนำเสนอโดยนักคณิตศาสตร์ชาวอิตาลี ที่มีชื่อว่าเลโอนาร์โด ฟิโบนัชชีซึ่งนำเสนอปัญหาการขยายพันธุ์ของกระต่าย ที่มีจำนวนหนึ่งคู่ และขยายพันธุ์ต่อมาเป็นคู่ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยการทำโครงงานนี้ทำให้นักเรียนหรือผู้ศึกษา เข้าใจในเหตุการณ์ต่างๆในธรรมชาติได้ง่าย เช่นจำนวนใบไม้รูปร่างของดอกไม้ หรือแม้กระทั่งในภาพวาดและสัดส่วนของมนุษย์เองนั้น ก็ยังมีลำดับฟิโบนัชชีซ่อนอยู่ค่ะ
วัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อศึกษาเกี่ยวกับลำดับฟิโบนัชชีและอัตราส่วนทองคำซึ่งเป็นแนวคิดทางคณิตศาสตร์ที่ปรากฏตามธรรมชาติและงานศิลปะ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในคณิตศาสตร์ในเชิงลึกมากยิ่งขึ้น 2. เพื่อนำความรู้ทางคณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์และอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่น การจัดเรียงของกลีบดอกไม้ เปลือกหอย และสัดส่วนมนุษย์ เพื่อเชื่อมโยงคณิตศาสตร์เข้ากับชีวิตประจำวันอย่างสร้างสรรค์ 3. เพื่อส่งเสริมความสนใจและพัฒนาทักษะการวิเคราะห์ให้แก่นักเรียน ผ่านการสังเกต สำรวจ และอภิปรายแนวคิดเชิงคณิตศาสตร์ให้แก่ผู้อื่น และนำเสนอความรู้ให้แก่ผู้อื่นในรูปแบบที่น่าสนใจและเข้าใจง่ายครับ
ขอบเขตการศึกษานะครับ โครงงานของพวกเราได้ทำการสำรวจลำดับฟิโบนัชชีและอัตราส่วนทองคำทั้งหมด 3 รูปแบบ 1. สำรวจจำนวนกลีบดอกไม้และชนิดของดอกไม้ในโรงเรียนครับ 2. สำรวจภาพวาดที่มีชื่อเสียงจำนวน 9 รูปภาพครับ และ 3. สำรวจสัดส่วนมนุษย์ของนักเรียนกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 20 คนครับ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ 1. เสริมสร้างทักษะเชิงคณิตศาสตร์ การศึกษาเกี่ยวกับลำดับฟิโบนัชชีทำให้เข้าใจในการคำนวณ และการสังเกตถึงความสำคัญระหว่างตัวเลขและลำดับฟิโบนัชชี 2. การนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ลำดับฟิโบนัชชีมักปรากฏอยู่ในธรรมชาติ เช่น รูปทรงของดอกทานตะวัน การจัดเรียงของใบไม้ หรือการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิต ซึ่งการทำโครงงานนี้ทำให้เข้าใจในธรรมชาติได้ดีขึ้น 3. การพัฒนาทักษะการวิจัย การทำโครงงานคณิตศาสตร์ทำให้นักเรียนฝึกฝนการวิจัย เช่น การสังเกต การวิเคราะห์ข้อมูล และการบันทึกผลลัพธ์อย่างมีระเบียบ 4. การสร้างความสนใจในคณิตศาสตร์ การทำโครงงานเกี่ยวกับลำดับฟิโบนัชชีทำให้นักเรียน ทำให้กระตุ้นความสนใจในคณิตศาสตร์ในเชิงลึกมากยิ่งขึ้น
จากที่เกริ่นไปข้างต้นนะคะ เกี่ยวกับลำดับฟิโบนัชชีสามารถเรียงเป็นตัวเลขได้ดังนี้ครับ 0 1 1 2 3 5 8 13 21 34 55 89 144 ไปเรื่อยๆครับ และตัวเลขถัดไปนะคะ เกิดมาจากการนำตัวเลขก่อนหน้า 2 ตัวมาบวกกันนะครับ และที่มานะครับลีโอนาร์โด ฟิโบนัชชีได้ทำการสำรวจการเกิดของกระต่ายเป็นเวลา 12 เดือน จนค้นพบตัวเลขนี้ออกมาครับ ท่านคณะกรรมการสงสัยไหมครับว่าอัตราส่วนทองคำเกิดขึ้นมาได้ยังไง อัตราส่วนทองคำเกิดขึ้นมาจากการนำตัวเลขในลำดับฟิโบนัชชีทางด้านขวา มาหารด้วยตัวเลขทางด้านซ้ายที่ติดกันจะได้ค่าประมาณ 1.618 หรือเรียกชื่อหนึ่งว่า
ค่าฟรีครับ
ค่า หรืออัตราส่วนทองคำนั่นเองครับ
นอกจากนี้แล้วเมื่อเรานำสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาเรียงตามขนาดลำดับฟิโบนัชชีและสร้างส่วนโค้งในสี่เหลี่ยมทุกช่อง จะพบว่าเส้นโค้งนี้มีลักษณะขดเป็นก้นหอย ซึ่งเราเรียกก้นหอยนี้ว่าเกลียวทองคำ เกลียวทองคำสามารถพบได้ในธรรมชาติ เช่น สาย DNA เปลือกหอย การจัดเรียงของใบไม้ การเกิดพายุ และการหมุนของกาแล็กซี่ และถ้าเรานำเกลียวทองคำไปวัดในรูปภาพจะสามารถจัดเรียงองค์ประกอบของรูปภาพได้ครับ ถ้ารูปภาพนั้นมีวัตถุตามเกลียวทองคำจะสามารถระบุได้ว่ารูปภาพนั้นมีความสมบูรณ์และเป็นอัตราส่วนทองคำครับ
วิธีการดำเนินโครงงานแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับลำดับฟิโบนัชชี หลังจากที่ได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับลำดับฟิโบนัชชีแล้ว สามารถสรุปความรู้ออกได้เป็น 3 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. ฟิโบนัชชีในธรรมชาติ เช่น กลีบของดอกไม้ 2. ฟิโบนัชชีและอัตราส่วนทองคำในภาพวาดและสิ่งปลูกสร้าง 3. อัตราส่วนทองคำในร่างกายของมนุษย์ ขั้นตอนที่ 2 ลงมือ กำหนดหัวข้อในการสำรวจ 1. สำรวจกลีบดอกไม้ในอินเทอร์เน็ตและในโรงเรียน 2. สำรวจรูปภาพที่มีชื่อเสียง อัตราส่วนทองคำ เกลียวทองคำ 3. สร้างแบบจำลองก้นหอยเกลียวทองคำ นำมาสำรวจรูปภาพที่มีชื่อเสียง 4. สำรวจสัดส่วนมนุษย์ค่าเป็นอัตราส่วนทองคำ ขั้นตอนที่ 3 ลงมือปฏิบัติการสำรวจจริง ๆ และขั้นตอนที่ 4 สรุปผลความรู้ทั้งหมดค่ะ
ผลการดำเนินโครงงานนะครับ โครงงานของพวกเราได้ทำการสำรวจสัดส่วนมนุษย์ทั้งหมด 3 รูปแบบ รูปแบบที่ 1
สำรวจอัตราส่วนความสูงจาก ศีรษะถึงปลายเท้าต่อระยะสะดือถึงปลายเท้าค่ะ
ผลปรากฏว่านักเรียนกลุ่มตัวอย่างได้ค่าเฉลี่ย 1.631 ซึ่งมีค่าใกล้เคียงกับ 1.618 ที่เป็นอัตราส่วนทองคำตามทฤษฎีครับ รูปแบบที่ 2
สำรวจอัตราส่วนความยาวจากหัวไหล่ถึงปลายนิ้วต่อระยะข้อศอกถึงปลายนิ้วค่ะ
ผลปรากฏว่านักเรียนกลุ่มตัวอย่างได้ค่าเฉลี่ย 1.654 ซึ่งมีค่าใกล้เคียงกับ 1.618 ที่เป็นอัตราส่วนทองคำตามทฤษฎีครับ รูปแบบที่ 3
สำรวจใบหน้าทองคำอัตราส่วนจากไรผมถึงเปลือกตาบนต่อระยะคิ้วถึงเปลือกตาล่างค่ะ
ผลปรากฏว่านักเรียนกลุ่มตัวอย่างได้ค่าเฉลี่ย 2.243 ซึ่งมีค่าไม่ใกล้เคียงกับ 1.618 ที่เป็นอัตราส่วนทองคำ เนื่องจากค่าใบหน้าทองคำเป็นเพียงค่าใบหน้าในอุดมคติของวงการแพทย์และการศัลยกรรม แต่ถ้าหากใครมีใบหน้า 1.618 พอดี ถือว่าบุคคลคนนั้นมีความหล่อสวยตามทฤษฎีครับ
ผลจากการสำรวจรูปภาพทั้ง 9 ภาพนะคะ ปรากฏว่ารูปภาพทั้ง 9 ภาพ มีองค์ประกอบตามอัตราส่วนทองคำโดยมีครูผู้เชี่ยวชาญวิชาศิลปะคอยช่วยสำรวจรูปภาพทั้ง 9 ภาพ คือครูพิมพรอุษา และพบว่ารูปภาพทั้ง 9 ภาพมีความสมบูรณ์และบางภาพมีชื่อเสียงโด่งดังนั่นก็คือโมนาลิซานั่นเองครับ
ผลจากการสรุปกลีบดอกไม้ทั้งหมดในโรงเรียนนะคะ สรุปได้ว่าดอกไม้ที่มีจำนวน1กลีบจะมีดอกหน้าวัว ดอกอัญชัน2กลีบ ดอกโป๊ยเซียน3กลีบ ดอกเฟื่องฟ้า5กลีบ ดอกชบา ดอกชวนชม ดอกทองอุไร ดอกกล้วยไม้ ดอกแก้ว ดอกลีลาวดี ดอกปีบ8กลีบ ดอกบัวดิน ดอกมะลิ 13กลีบ ดอกยี่สุน และ 21กลีบจะเป็นดอกกุหลาบค่ะ จากการสำรวจกลีบดอกไม้ในโรงเรียนพบว่าดอกไม้ทั้งหมด 94% จะอยู่ในลำดับฟิโบนัชชีแต่จะมีเพียง 6% ที่ไม่ได้อยู่ในลำดับฟิโบนัชชีเช่นดอกเข็มค่ะ ดอกเข็มจะมีจำนวน 4 กลีบ และเมื่อนำ2มาคูณกับ 2 ก็จะได้ 4 ซึ่ง 4 เป็นพหุคูณของ 2 ค่ะ
ข้อเสนอแนะข้อที่ 1 นะครับ โครงงานของพวกเราได้ทำการสำรวจสัดส่วนมนุษย์จริงๆ เราควรให้เกียรติและระมัดระวังในการสำรวจเพื่อนในเพศตรงข้ามนะครับ
ข้อเสนอแนะข้อที่2นะครับ เราสามารถนำความรู้เรื่องอัตราส่วนทองคำมาตรวจสอบความสมบูรณ์ของรูปภาพจากการแข่งขันทักษะวิชาการของโรงเรียนได้ครับ
ข้อเสนอแนะข้อที่ 3 นะคะ ในการสำรวจกลีบดอกไม้ เราสามารถสำรวจกลีบดอกไม้จากนอกโรงเรียน หรือสามารถสำรวจมาจากที่บ้านเพื่อเป็นความหลากหลายของกลีบดอกไม้ได้ค่ะ 3 4
เอ๊ะ อ๋อ
โอเค พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ที่มีชื่อว่า
การสำรวจ
สำรวจฟิโบนัชชีไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอเชิญท่านคณะกรรมการสอบถามได้เลยค่ะ
ไว้เพียงเท่านี้ครับ